วันนี้เราจะมาทำตามคำขอคือบ้านขนาดห้าคูณสิบอยู่กันสี่คน เริ่มจากการตีผนังขึ้นมาเลยนะคะห้าช่อง หลังจากนั้นเราจะเอามือจับผนังนี้กด Copy ใช้ปุ่มมากกว่าน้อยกว่าบนคีย์บอร์ดนะคะ เพื่อพลิกด้านเขาแล้วก็ Copy ตัวเองอีกที จะได้ make sure ว่าเรานับถูกเป๊ะๆนะ ไปเลือกเครื่องมือสร้างห้องนะคะแล้วก็มาสร้างต่อกันแบบนี้ให้เป็นห้องเลยห้าคูณสิบมันเป็น shelf ที่เล็กมากเลยนะ ถ้าจะให้อยู่กันสี่คน เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราจะมาแบ่ง layout ก่อนก่อนที่จะไปแต่งบ้านกัน มุมด้านในขวามือตรงเนี้ยอาจจะให้เป็นโซนห้องนอน คิดว่าจะทำเป็น bunk bed นะคะ เราก็เอาเตียงมา mark จุดไว้ก่อนละกันเนาะแล้วฝั่งคันนี้ก็จะให้เป็นห้องน้ำเลือกประตูสีไม้ธรรมดาอันนี้ก็แล้วกันเนาะของ Get Famous Layout ต่อไปที่จะทำก็คือการวางห้องครัวเนาะสมมุติว่าห้องครัวเนี่ยเราจะมีเคาน์เตอร์เตรียมอาหารอยู่บริเวณนี้มีตู้เย็นสักตู้หนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็อยากจะให้มีเคาน์เตอร์ที่ไว้ล้างจานหรือเปล่าหรือไว้ทำกับข้าวตรงนี้ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวตอนแต่งบ้านค่อยว่ากันโต๊ะทานข้าวเนี่ยวางไว้ตรงนี้ใช่ปะแกใช่ปะกับใครอีกแล้วมีมิซิม layout มันจะต้องมาก่อนเอาเก้าอี้มาแปะไว้ก่อน ถ้าเราวางแบบนี้มันจะดูตันไปหมดเลยใช่ไหมคะ แล้วถ้าสมมติว่าเรายัดเข้าไปตรงเนี้ยเหมือนแบบว่าเออนั่งกินไปแล้วก็ดูคนทำกับข้าวไปเราว่าซอยแคบตรงเนี้ยซิมสามารถเดินทะลุได้นะ เอ๊ะหรือหรือหรือถ้าเราทำโต๊ะด้านนี้ใช่ไหมคะเราก็เอาเก้าอี้มาแบบนี้หลังจากนั้นเราก็ยัดโต๊ะเข้าไปแบบนี้เก้าอี้ก็คือกินเข้าไปในโต๊ะเลยค่ะ เอาใหม่ หรือถ้าเราเอาโต๊ะไม้ธรรมดาธรรมดาของ base game เนี่ยมาแปะไปมันจะ make sense กว่า แล้วค่อยเอาเก้าอี้มาแปะแบบนี้เออเนี่ยมันจะได้ไม่กินกันมากเก้าอี้ก็คือเบียดเสียดชิดไปกับโต๊ะเลย จากนั้นเราจะเอาผนังเต็มนะคะ มาตีปิดฝั่งนี้ เพราะว่าเขาควรจะต้องมีโซน entertainment หน่อยไหมแล้วก็มีโซนทางเข้า <laughs> ยังจะเอาโซน foyer foyer โฟใจอยากจะได้ไม้ระแนงค่ะ อยากได้ของแพ็ก Get Famous นี่ตัวนี้เลย เพราะว่าสีมันเข้ากับประตูแล้วก็เป็นไม้ที่ใหญ่ขึ้นมา พอเราแปะไม้ไปเสร็จเราจะได้ทุบผนังตรงนี้ออกมันจะได้ดูแบบว่าโปร่งโล่งสบายเนาะแปลว่าฝั่งนี้เราจะทำเป็นโซนนั่งดูทีวีใช่ไหมถ้าโต๊ะอยู่ตรงนี้เออเราควรจะต้องหันหลังหรือหันหน้าให้คนที่เข้าบ้านดีคะเราอาจจะต้องหันแบบนี้ดีไหมคะ แล้วเราก็เอาทีวีนะคะ เอามาแปะตรงนี้หรือจะแปะบนระแนงเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนตกแต่งบ้านเนาะอ่ะเอาโซฟาของบุ๊กนุกเพราะว่ามันน่ารักดี แล้วก็โต๊ะข้างๆ อันนี้ยังไม่ได้เลือกตกแต่งเลยนะ อุ้ยแค่นี้บ้านก็สวยแล้วป้าแต่ประเด็นน่ะจะใช้ฟังก์ชันต่างๆ ได้หรือเปล่า ในโซนของห้องน้ำก็จะต้องมี sink หนึ่งโถฉี่หนึ่ง bathtub combo เนี่ยใส่ไม่ได้คุณผู้ชม เพราะว่าซิมเขาจะเข้าทางหัวใช่ไหมงั้นเราก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ให้เป็นแบบว่ายืน shower ธรรมดาธรรมดา ถ้า floor plan เราเสร็จแล้ว เราลองออกมาดูข้างนอกนะคะ ว่าบ้านเราไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยค่ะ เราอยู่ใน map Moonwood Mill ที่มากับแพ็ค Werewolf อยู่ใจกลางป่า เราอาจจะทำเป็นสถานที่พักตากอากาศของเราหรือไม่ เราเอา half wall ระดับอืมระดับ สอง แล้วก็เราเอามาตีไว้ด้านบนตรงนี้จะสวยไหม หรือเราจะตีไว้แบบนี้จะสวยหรือเปล่า Crystal Clear มันจะทำให้แสงเนี่ยส่องลงมาจากฟากฟ้า แล้วเอามาโซนทานข้าวค่ะคุณผู้ชมให้บ้านเราได้รับแสงอาทิตย์และแสงจันทร์ดัดลงลงมาตรงนี้ หลังจากนั้นมุมที่ตกลงมาแบบนี้ก็จะต้องเป็นหน้าต่าง ชอบอันนี้มาก หน้าต่างของ Greenhouse Haven ก็คือแบบสวยมาก เอ๊ะแล้วติ่งตรงนั้นเราทำเป็นอะไรดีล่ะคะ โอ้ shelf อะไรกันครับเนี่ย แล้วผมจะทำหลังคายังไงครับเนี่ย เราจะไปเลือก half wall นะคะ แล้วก็ความสูงที่ระดับที่สี่ก็แล้วกัน เราจะเอามาตีกำแพงไว้บริเวณด้านนี้ก่อน ตีแบบนี้ไปเลยนะคะ ปิดแบบนี้ไปเลยจะได้เห็นภาพที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในส่วนของฝั่งด้านเนี้ย เราอาจจะเล่นเป็น half gable roof ไหม ที่มันจะเฉลียงเฉียงเฉียงไปจนถึง half wall ที่เราตีขึ้นมาด้วยระดับความสูงที่เท่ากันหรือเปล่า เออเวลาฟังก็ต้องดูกันด้วยนะคะว่า MHEEMEE เขาพูดอะไร อุ้ย แบบนี้ก็เป็นดีไซน์ที่กิ๊บเก๋จูเรกาถ้าเราได้ความสูงของ piece นั้น piece นี้เราลบไปก่อนนะคะ แล้วก็ copy piece นั้นแปะลงไป แปะแปะเอ้ยเอ้ยเกมเกมเป็นไรเอ้ยเอ้ย <laughs> จะเด้งเป่า save ก่อน ช่วงนี้ก็คือเกมเด้งกันระนาว บอกเลย เราคนหนึ่งก็เด้งระนาว copy หลังคานะคะ เอามาโปะปรับระดับนู่นนี่นั่นเนาะ เราก็จะได้เอ่อความประหลาดประแลที่เกิดขึ้น ถ้าอันนี้เรารู้สึกสูงไปเราลบไปก่อนเนาะ แล้วเราก็เอาอันนั้นอะต่ำลงอีกนิดนึงได้บอหรือว่าเราจะทำเป็นบ้านเล็กๆดีแบบเตี้ยๆอะไรเงี้ยให้หลังคามันสมานฉันท์กับ half wall ด้านนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็กด shift ค้างไว้เนาะเพื่อที่จะปรับหลังคาให้มันเหลือแค่นี้ เฮ้ยคุณผู้ชม หรือว่าเราเอาสูงขึ้น <laughs> นี่แล้วเราก็ยื่นขึ้นไปแบบนี้ใช่ปะเพื่อที่ว่าตรงนี้จะได้มีร่มเงาของหลังคาไง แล้วก็ให้ซิมอ่ะเขาเดินขึ้นไปใช้ฟังก์ชันบนนั้นได้อ่าเป็นบ้านแนว eco หรอแหมเรานี่มันอยากจะดึงหลังคาขึ้นมาถึงบริเวณด้านนี้เลยค่ะ แล้วเราอ่ะมีไอเดียอะไรรู้ปะเราอยากจะเอาไม้ระแนงตัวเนี้ยมาเล่นเป็นลูกเล่นด้านบนหลังคาด้วย แบบแนวๆเนี้ยคุณผู้ชมให้มันสืบเนื่องไปจนถึงด้านบนตรงเนี้ยเอ่อหลังคาลงไปก่อนนะ ขอแปะไม้ระแนงก่อนนะ อันนี้มาระดับสองนี่มันสูงไปปะคะคุณพี่ ถ้าสูงไปลบใหม่นะคะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ปรบมือหน่อย ปรบมือหน่อย ปรบเป็นชุด ฝากคนดูปรบทีมีมีก่อสร้างบ้านก่อน อันนี้มันสาม tile แปะไปแบบนี้ แล้วก็เปิดผนังเต็มขึ้นมาแบบนี้ อุ้ย เป็นไอเดียที่ประหลาดประแรที่สุดยังไม่เคยทำมาก่อนเลย เออ ปรับหลังคาให้มันพอดีกับเสานี้ว้าย ต่อไปเราทุบอันนี้เพราะว่าอยากทำให้เป็นบันไดลิงปีนขึ้นไป แต่การที่บันไดลิงจะปีนขึ้นไปได้ เรายกบ้านขึ้นมาใช่ไหมบ้านเรามี foundation
Foundation.
เราก็จะใส่พื้นที่ด้านข้างบ้านไปตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นบ้าน eco กลางป่าที่มีหมาป่าลุมล้อมรายรอบ คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่หมาป่าพวกนี้เขาหิวโหยเลือดของคุณ หมาป่าหรือแวมไพร์นะหิวเลือด <laughs> งั้นเรามาเรียงผักด้านบนกันดีกว่าเออ ให้ไปเอารั้วตัวนี้นะคะของ base game เลยเนาะแล้วเราก็จะค่อยๆตีออกมาประมาณสาม tiles แบบนี้เราอยากทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ เพราะว่าตัวหน้าต่างด้านล่างของเราอ่ะเขาเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมพอเราได้แบบนี้แล้วเราก็เอาค้อนมาทุบไส้ตรงกลางออก แล้วเดี๋ยวเราจะเอาต้นไม้เนี่ยมาห้อยด้านหน้า อุ๊ยทำเป็นบ้านที่แบบว่ามีต้นไม้ต้นใจอีกแล้วหรอ เราซื้อไอเดียนะไม้อ่อนๆใช่ปะแล้วก็มีต้นไม้เยอะๆอุ้ยบอกแล้วว่าหลังๆอะชอบนี่เราจะเอาไม้ระแนงมาเรียงนะคะแล้วก็จะตี wall นะคะตีผนังทิ้งไปแบบนี้เพื่อที่ว่าจะเอารั้วตรงเนี้ยมาเล่นลูกเล่นต่อด้านนี้ค่ะนี่ลากมาแบบนี้เออเด้งเข้าไปเด้งเข้าไปบ้านเรามันจะได้ดูต่อเนื่องกันไงโซนนู้นมาโซนนี้ไปโซนนั้นจะได้รู้ว่าเป็นบ้านหลังเดียวกันฝั่งข้างนี้เราก็ทำให้เหมือนด้านหลังด้วยนะคะด้วยการเอาไม้ระแนงสีอ่อนๆตัวเนี้ยเอามาเรียงไว้เรียงเสร็จแล้วเราก็ทุบตัวผนังทิ้งไปคานด้านหน้าควรจะต้องมีเสามารองรับนะคะเราจะเลือกเสาจากของแพ็ก Get Together เนาะเอาเสามาแปะไว้แบบนี้แล้วก็น่าจะเอาเสาตัวเดิมมาแปะไว้ด้านข้างตรงนี้ด้วยแล้วก็หัวมุมตรงนี้ด้วยสีของไม้อาจจะอ่อนกันคนละเฉดแต่ก็นะคะไม้คนละต้นกันค่ะใจเราอยากขุดบ่อมากเลยว่ะคุณผู้ชมเราจะมาใช้ตัวนี้ lower terrain แล้วก็มาปรับไซส์ตรงนี้นะคะให้วงมันเล็กๆ speed เนี่ยไว้ประมาณนี้ก็ได้แล้วก็ความฟุ้งๆประมาณนี้เราจะทำการ ทุบค่ะทุบลงไปก่อนอาจจะลึกลึกเอาความลึกให้ได้ก่อนอะลึกประมาณนี้แล้วก็เลือก flatten terrain อันนี้นะคะตัวไอ้สี่เหลี่ยมๆคุณผู้ชมเห็นปะถ้ามันอยู่ตรงไหนอะบ่อเราก็จะอยู่ตรงนั้นหมายความว่าความลึกของน้ำเขาก็จะอยู่ประมาณนั้นนะคะเราจะขุดบ่อด้านขวาของบ้านตรงนี้อาจจะต้องปรับรูให้เล็กลงเพราะว่าเราบ้านเล็กอะเนาะแล้วเราก็อยากจะค่อยๆไปต้องเลือกเครื่องมือ raise water สิใช่ให้น้ำมันค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นได้แล้วว่าโอ้โหทำไมบ่อเรามันช่างไม่ธรรมชาติแบบนี้เลยเราจะใช้เครื่องมือ flatten terrain อีกสักทีหนึ่งนะคะแล้วก็เลือกวงใหญ่ขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยเราจะดันดันน้ำให้มันดูเออธรรมชาติธรรมชาติแบบมุมสี่เหลี่ยมไม่มี <laughs> ทำไงอะคุณผู้ชมเออเอาขึ้นมาเออเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเออเอาเอาขึ้นเอ้ยเอ้ยขึ้นขึ้นเออขึ้นขึ้นขึ้น <laughs> นี่แบบนี้แบบนี้แล้วก็เอา flatten terrain อีกทีหนึ่งเอามาตะล่อมตะล่อมตะล่อมตะล็อบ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 ทำมั่วๆไปอาจจะได้บ่อประมาณนี้ wallpaper ที่เราใช้เราจะใช้เป็นไม้ระแนงสีขาวตัวนี้เลยนะคะใช้แปะแบบไปทุกส่วนของบ้านก่อนเลยตัวนี้มากับแพ็ค Growing Together นะ wallpaper เขาสวยจริงในส่วนของหลังคาเราคิดว่าจะใช้เป็นหลังคาสีเขียวเข้มเขียวเข้ม <laughs> สี เขียวเข้มเออแปะไปแบบนี้เลยพรางตัวค่ะแล้วก็เอาขอบสีขาวๆมาตัดเลือกโซลาร์เซลล์นะคะเราจะเอามาแปะไว้บนหลังคาแบบนี้ค่อยๆไล่ลงมาสักสี่อันต่อไปเลือก ladder นะคะบันไดลิงเนาะก็จะใช้จากของ Eco Lifestyle เนี่ยแหละเขาจะมีสีแบบนี้ด้วยเอ้ยจะแปะลงไปเออสีเหมือนไม้ๆขึ้นไปขอบของ half wall เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีไม้อ่อนๆเนาะเพราะว่ามันเข้ากับบ้านเราต่อไปก็คือการเก็บรายละเอียดของ trim นะคะเราจะเลือกใช้สีไม้อ่อนๆแล้วก็เอามาตัดขอบไว้ตามรั้วที่เราตีขึ้นมาเป็นร่องเป็นรอยกดตัว G นะคะเพื่อที่จะเปิด grid ชั้นสองขึ้นมาเนาะไปที่หมวดต้นไม้เราจะเอาตัวนี้ค่ะพุ่มสมานฉันท์ความสัมพันธ์ของทุกสิ่งกด Ctrl เก้าขึ้นมาอีกนิดหน่อยแล้วเราก็จะค่อยๆเอามาเรียงร้อยไว้ด้านบนพอเราเรียงเสร็จนะคะหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้เลย น่ารักมาตุมาตีฝั่งด้านนี้เราอยากจะตีออกมาแบบนี้คุณผู้ชมให้มันเหมือนมีระแนงเพิ่มเข้ามามันจะได้เป็นลูกเล่นหลักของบ้านเรานี่เอามาแปะแปะใช่ไหมแล้วเราก็ทุบฝาผนังทิ้งไปแบบนี้เอาเสามาเติมค่ะให้ดูเป็นลูกเล่นที่แบ่งโซนกันชัดเจนพื้นด้านนอกนะคะที่เป็นระเบียงเราจะใช้จากของ Eco Lifestyle ตัวนี้เลยแล้วก็ชั้นสองใช้ตัวเดียวกันไปเลยต่อไปเปิดสูตร debug นะคะ บี บี ดอท show hidden object แล้วก็ บี บี ดอท show live edit object เราอยู่ในแพ็คของหมาป่าใช่ไหม werewolf เราก็จะมาฟิลเตอร์แพ็ค werewolf แล้วก็ในปุ่ม search เนี่ยกดดอกจันสองดอกเลือกสักอันหนึ่งนะคะเราอยากจะให้เขาใกล้เคียงกับสภาพแวดล้อมที่สุดเลยก็เลยต้องเปิดอันนี้ขึ้นมาเนาะเนี่ยเขาจะมีตัวตอไม้อะไรพวกนี้ก็น่ารักนะแต่ก็ใหญ่เกินมีที่ตกปลาด้วยอุ้ยบ้านเราตกปลาดีปะอุ้ยดีนะมีที่ตกปลาอยู่บริเวณด้านนี้แล้วก็มีต้นไม้จากของแพ็คมาหมาเนี่ยนะคะเอามาย่อขนาดแล้วก็มีขนาดเต็มบ้างย่อบ้างเพราะว่าต้นไม้แบบนี้ใหญ่มากแม่ดูดิใหญ่จัดต้องย่อลงแล้วก็คือจะกินเข้าไปในบ้านกับผมไหมครับนี่เราอาจจะต้องใช้หินจาก base game เนี่ยมาช่วยเราแทนนะในการตกแต่งขอบขอบสระเรียงหินแบบให้ครบรอบบ่อแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะมาเอาพุ่มตัวนี้ค่ะของ base game เพราะว่ามันจะค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยก็เอามาเติมแต่งตามมุมต่างๆตามเห็นสมควรแล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะให้มันสวยแบบไหนMHEEMEEก็แซมไปมั่วๆนะคะต่อไปเราจะเข้าไปใน debug ของ base game เขาจะมีตัวต้นไม้ตัวนี้ค่ะถ้าเราไม่เข้ามาใน debug เนี่ยมันจะไม่มี swatch ให้เลือกแต่ใน debug เนี่ยเขามี swatch สีขาวให้เลือกและเราคิดว่ามันเข้ากับบ้านเราเราก็เอาต้นเนี้ยต้นอะไรไม่รู้นะคะเอามาแซมไว้ตามจุดต่างๆหมุนบ้างให้มันดูแบบเออฉันไม่ได้เกิดขึ้นมาแล้วเหมือนกันเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์และพอใส่ยุมยุบต้นไม้ลงไป landscape ของบ้านก็ออกมาแบบนี้เลยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละส่วนกันเลยนะคะทรายตกปลาเนี่ยเราย้ายไปปักบนหินแทนเพราะว่าพอปักบนพื้นเนี่ยคุณผู้ชมขามันลอยค่ะมานั่งที่เป็นไม้อะไรอย่างเงี้ยเอามานั่งค่ะเพื่อตกปลาแล้วเมื่อยก็นั่งด้านหลังตรงนี้เอาหินเอาพุ่มหญ้าพุ่มไม้ใบไม้ต่างๆซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาขึ้นแถวนี้หรือเปล่าเอามาตกแต่งหัวมุมทางนี้อยากจะให้บ้านมีส่วนโค้งนิดหน่อยก็เลยเอาหินมาเรียงเป็นส่วนโค้งนะคะแล้วค่อยๆสุมต้นไม้สีเขียวๆดอกไม้สีขาวๆลงไปด้านหลังก็จะมีต้นไม้สูงๆอีกอันนึง exterior landscape เราขอจบไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะเข้าไปดูด้านในบ้านกันก่อนเลยค่ะด้านในควรจะต้อง furnish ให้เสร็จก่อนพื้นเราอยากจะใช้พื้นของ Eco มากเลยสีแบบไม้แบบ medium ธรรมดาเราจะมาหยิบหน้าต่างก่อนเลยนะคะของ Eco Lifestyle เนี่ยอยากจะแปะไว้ตามโซนนี้แล้วก็ในห้องน้ำก็ควรจะต้องมีหน้าต่างด้วยขอแปะไว้ก่อนเลยห้องนอนก็ควรจะมีด้วยค่ะในส่วนของผนังที่อยากใช้นะคะเราอยากจะใช้ไม้อ่อนๆตัวนี้ของบุ๊กนุกโอ้โห cozy โคใจที่สุดอยากจะเติมหน้าต่างไว้ด้านหลังตรงนี้อีกหนึ่งกรุ๊ปผนังในห้องครัวเนี่ยเราจะเปลี่ยนมาใช้เป็นอิฐสีขาวๆอันนี้แทนนะคะตู้เย็นสีขาวเคาน์เตอร์ Dream Home ที่เป็นสีไม้กับ top ขาว ติด upper cabinet ไว้ สอง ด้านแบบนี้ แล้วก็เอา piece เล็กๆค่ะ เอามาแปะไว้แบบนี้ ฝั่งคันนี้เราก็จะต้องเปลี่ยนสีให้เข้ากันด้วย เติมอ่างล้างจานไว้ที่ island ทุบตู้นี้ทิ้ง แล้วใส่เตาทำกับข้าวสีขาวค่ะของ Home Chef Hustle ต่อไปเอารางม่านของ Desert Lux Kit เอามาแปะไว้ประมาณนี้ให้มันเป็นเหมือนแบบว่าชั้นเก็บของ ไฟแปะผนัง High School Years นะคะ เอามาสอดไส้ชั้นใต้ตรงนี้ไว้ ค่อยๆหยิบของตกแต่งนะคะ แล้วก็เอามาตกแต่งเคาน์เตอร์ตามต้องการ เลื่อนเข้าเลื่อนออกตามที่ใจฝัน มีนาฬิกาจับเวลาตอนทำกับข้าวสักนิด ตรงเนี้ยเราจะเหลือไว้ให้เขาเตรียมของกินเนาะ เราจะเป็นเคาน์เตอร์ที่ไม่ตกแต่งเลย เพราะฉะนั้นเราจะลากเคาน์เตอร์ออกไปก่อนไปที่ Surface นะคะ หยิบ shelf ของ Dream Home Decorator มาค่ะ เอามาวัดความสูงด้านบน เพราะด้านบนตรงนี้จะเป็นโซนที่เราใส่ของกุ๊กกิ๊ก และพอเรียง shelf เสร็จมันก็หน้าตาน่ารักประมาณนี้เลย อยากให้มีกระทะนะคะ แต่ถ้าใหญ่ไปก็ย่อลงมาตรงนี้ เอ๊ะ เราจำได้อยู่นะว่าแพ็ค Tiny Living เนี่ยเขาจะมี shelf ที่น่ารักน่ารักนี่ตัวนี้ซึ่งไม่รู้ว่ามันอยู่ในหมวดหมู่ไหนนะ มันน่ารักมากเลยอะเอามาย่อขนาดหนึ่งขนาด แล้วก็แปะไว้ข้างๆบริเวณนี้ เปลี่ยนสีของโต๊ะนี้ให้มันเข้ากับบ้านเรามากยิ่งขึ้น Filter Pack Cool Kitchen เนาะจำแพ็คได้มันก็ดีอย่างเงี้ยแหละ อยากได้ที่วางจานตัวนี้ค่ะ เอามาอยู่ข้างๆ อ่างล้างหน้าตรงนี้ล้างหน้าอะไรล้างจาน บนโต๊ะเราก็จะเอาตัวดอกไม้อันนี้เลยของ Cool Kitchen เหมือนกันน่ารักนะคะ เลื่อนโต๊ะออกมาทีนี้ถ้าใหญ่ไปก็ย่อนิดนึงค่ะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนเขาเข้าไปชิดบริเวณด้านนี้ Dine Out เนี่ยเขาจะมีอันที่เป็นเหมือนพริกไทยแล้วก็ทิชชู่แปะอยู่นี่ตัวนี้ตัวนี้มันน่ารักอะเอามาวางไว้บนโต๊ะด้วย จัดเรียงแบบพยายามจะทำให้สองอันมันอยู่ตรงกลางมากที่สุด แต่ก็ถ้าไม่กลางก็ไม่เป็นไรยัดโต๊ะเข้าไปมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ซ่อนขาโต๊ะไว้พรมสีขาวจากของ Fitness Stuff Pack นะคะ เราจะเอามาวางเป็น runner ไว้ในห้องครัวเลย อุ้ยเท่านี้ก็สวยแล้วนะ แต่ต้องดูด้านบนนะว่าไฟมันจะต้องอยู่จุดไหนนะอ่าไฟต้องอยู่โซนทำครัวตรงนี้ค่ะ เราจะเปลี่ยนไฟให้เขาก่อนเลยดีไหมมันจะได้เห็นภาพรวมของบ้านนะเนาะบ้านเราก็เล็กๆ ของซีซั่นเลยค่ะ มันน่ารักนะ เราอยากจะวางไว้สองดวงค่ะ แบบนี้ปึ้มโห บ้านสวยจัง บริเวณนี้เหลือใช่ปะแปะรูปภาพสวยๆสักรูป รูปพระอาทิตย์ตกดินของ Dream Home ก็คือเข้าที่สุด ถ้ารูปเดียวมันเหงา ให้สองรูปเลยค่ะ มันจะได้ดูมีสีสัน แต่สองรูปอาจจะต้องจัดวางแบบนี้ เออ เอ้ย ชอบอ่ะคุณผู้ชมผ้าม่าน Desert Lux Kit Only เพื่ออยากจะไม่อยากดูวิวด้านนอก อยากจะปิดไว้ก็เอามาแปะไว้แบบนี้นะคะ Copy Shelf ของมันไม่ใช่ shelf มันคือรางม่าน แต่เราเอาไป ดี ไอ วาย เป็น shelf ออกมาดูด้านนอกด้วยว่ามันโอเคไหม ซึ่งเราโอเคมากๆตอนนี้ หันกลับมาด้าน foyer โฟใจนะคะ เราจะเอากระจกของ Jungle Adventure เอามาหนีบไว้ด้านนี้เผื่อแบบว่าแต่งตรงแต่งตัวก่อนออกจากบ้าน ติดเทอร์โมสแตทไว้ให้ทางด้านหน้าบ้านตรงนี้ด้วยไว้ปรับอุณหภูมิแล้วก็ สัญญาณการฟืนกันไฟเราซ่อนไว้หลังตู้เย็นให้เนาะอยากจะพลางตานิดนึงระหว่างคนที่เข้าบ้านกับคนที่ออกจากบ้านไป filter pack Eco Lifestyle ในหมวดต้นไม้เนี่ยเขาจะมีต้นไม้ต้นนี้อยู่ค่ะ ที่มันจะเป็นเหมือนแบบว่าไม้เลื้อยเอยใดเล่า เราก็จะเอาเขามาซ้อนตัวแบบนี้ แล้วก็กด Ctrl เก้า ขึ้นไปนะคะ จนถึงบริเวณด้านนี้ทำทั้งสองทางให้เท่ากันแบบนี้ไปเลย ปัญหาที่เกิดก็คือพอชนกันแล้วกินปุ๊บปิ๊บใช่ไหมเราอาจจะต้องใช้เป็นเอ่อ manual นะคะ ในทางแก้เอายัดเข้าไปด้านในของระแนงไม้อีกทีหนึ่งงานละเอียดอีกแล้วก็รับนี่แบบนี้เลิกกินปุ๊บกินปิ๊บกันแล้ว อุ้ยได้ความเขียวเข้ามาด้วยอะ่ะ Pack Everyday Clutter เนี่ยเขาจะมีตัวติดผนังนะคะ ที่เป็นตัวรับเมล เอามาแปะไว้ด้านหน้าบ้านตรงนี้ แล้วก็เอารองเท้านะคะ เอามาวางไว้สี่คนเนี่ยไม่รู้เพศอะไรเนาะก็วางไว้สี่คู่คนละคู่พอ เลือกพรมตุ้งติ้งของ Dream Home Decorator นะคะ ย่อ สอง ระดับเนอะหมุนๆ แล้วก็เอามาปูไว้ทางด้านหน้าบ้าน ต่อมาโซนดูทีวีเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนผ้าม่านนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ผ้าม่านจากของ Desert Lux Kit อะมันจะกินไปกับโซฟาเลย จะเปลี่ยนมาใช้จากของ Discover University ตัวนี้นะคะ ค่อยๆ กด Ctrl เก้าเนอะให้มันกินกับขอบหน้าต่างแบบพอดี การที่จะให้ไม่ให้มัน snap เนี่ยคุณผู้ชมต้องเอาให้มันถึงพื้นก่อนนะ แล้วค่อยๆ กด Ctrl เก้า นะคะ เก้า บนคีย์บอร์ดนะ ตัวต่อเต่าภาษาไทยนะคะ มันถึงจะติดเนาะพอเราแปะไปได้แบบเนี้ยด้านหลังอ่ะมันก็มีที่เหลือใช่ปะไปหารูปเลยค่ะ แล้วก็ filter pack นะคะ Book Nook แพ็คนี้เขาก็จะมีรูปสวยๆแบบนี้อยู่ รูปเดียวก็คือเอาอยู่เลยโซนนี้ โซฟาเราว่าเราจะใช้อันนี้เลยเราชอบ ฝั่งนี้เราจะใช้โคมไฟเป็นของ Horse Ranch นะคะ เพราะว่ามันมีความเหลี่ยมกับความโค้ง แล้วก็มีความเหลี่ยม เอาให้มันมาตัดให้ขาดเลยชับชับชับก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่คิดว่าทำแล้วมันจะสวยก็แค่นั้นเลย พรมที่เข้ากับบ้านนี้มันจะเป็นอะไรไปได้ นอกจากพรมของ Book Nook <laughs> มันน่ารักจริง นี่เอามาวางไว้แบบนี้เป็นโซน living space สิ่งที่ขาดไปมาก ๆ เลย ก็คือต้นไม้ ต้นไม้ที่ควรมีความเขียว แล้วก็มีความธรรมชาติธรรมใจให้เข้ากับบ้าน cottage living นะคะ ต้นอยู่ในกระถางสานๆแบบนี้เอามาวางไว้ข้างทีวี โต๊ะ coffee table เราจะใช้จากของ Tiny Living นะคะ ตัวธรรมดาตัวหนึ่งแล้วก็ย่ออีกตัวเพราะว่าบ้านมันเล็กมากๆ อารมณ์แบบไปไอเกียมาค่ะ ซื้อมาจากไอเกียค่ะ แล้วก็เซตที่วางบนโต๊ะ coffee table อันนี้ของ Tiny Living สวยมาก จริงๆ เราก็อยากจะเพิ่มโซฟาอีกสักตัวนะ แต่ด้วยความที่บ้านมันเป็นบ้านขนาดเล็กอะค่ะ คุณผู้ชมพรมมันใหญ่ไปปะเออถ้าย่อพรมแล้วมันจะสวยไหมอุ้ยย่อแล้วสวยกว่าอะย่อนอกเรื่องไปเรื่อย คือบ้านมันเป็นบ้านไซส์เล็กมาก เพราะฉะนั้นก็ทำเท่าที่ทำได้ละกันนะคะ ทุบไฟอันนี้ทิ้ง อุ๊ย คิดอะไรออกรู้ปะเราก็ซ่อนที่นั่งค่ะคุณผู้ชม เอาไว้ อุ๊ย แต่มันกลมไปหมดเลยอะมันมีที่นั่งเหลี่ยมๆอะ <laughs> พูดคนเดียว คนดูงงว่าแกจะสื่อถึงอะไรไม่มี คือเราอยากได้ที่นั่งเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยคุณผู้ชมเห็นไหม coffee table มันก็กลม ที่นั่งมันก็กลม มันก็เลยไม่เข้ากัน หรือถ้าจะเอาหมอนอันนี้ก็คือสีสันสดใสเหลือเกิน แต่ก็ได้อยู่ปะวะ เอาหมอนมาวางไว้แบบนี้ ซิมเขาก็จะได้มานั่งเพิ่มเติมได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาซิมมา play test นะคะ ส่วนด้านใต้โต๊ะเนี่ยมันเป็นโต๊ะสูง เราก็อยู่ไม่ได้หรอกถ้าเขาไม่มีของมาวาง รับพัสดุมาเอามาซ่อนไว้ในนี้หรือเปล่า กระถางที่มีผ้าห้อยออกมาทำให้บ้านดู cozy โคใจ มีห้อยออกมาอยู่ในนี้หรือเปล่า เออเธอหนาวจังเลยหยิบผ้าห่มให้หน่อยสิ ตกแต่งโซน living space เสร็จแล้วนะคะ ออกมาแบบนี้เลยคุณผู้ชม อุ๊ย เป็นบ้านหลังเล็กอยู่กันได้ถึง สี่ คนที่ดูสวยอะแบบสีไม้ไม้ไม้กลางๆ ไม้อ่อนๆอะแค่โซน living ก็สวยขนาดนี้ เรามาทำโซนห้องนอนกันเถอะค่ะ เตียงเนี่ยเราจะใช้จากของ Dream Home Decorator หมดเลยนะคะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นสวอชที่ผ้าปูต่างกัน แต่ด้านบนเนี่ยเราเอาเหมือนกันนะ เพราะว่าสีไม้เขามันมีเหมือนกันเท่านี้ wallpaper ด้านในห้องนอน เราก็จะเล่นจากของบุ๊กนุกเหมือนกัน โต๊ะหัวเตียงกลมๆหนึ่งอัน และฉันทุบไฟทิ้งไปทำเพื่อ <laughs> เอาไฟมาแปะก่อนผ้าม่านในห้องนอนเราจะใช้จากของ High School Years นะคะ เอามากด Control เก้า ขึ้นมาแบบนี้ ดูซิว่าเขามีสีขาวกว่านี้ไหม มี เอาสีขาวดีกว่า เพราะว่าสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะแล้ว เติมต้นไม้ไว้บนโต๊ะนี้หนึ่งกรุ๊ป แล้วก็โคมไฟของ Growing Together อีกหนึ่งกรุ๊ป เออซ้อนตัวกันไปเลยสิคะ เราเดี๋ยวนะ เราได้โคมไฟดีไซน์ใหม่ <laughs> ไม่เราไม่ได้ตั้งใจจะทำอันนี้คุณผู้ชมค่ะ เราตั้งใจจะมีแบบว่าต้นไม้และโคมไฟที่อยู่ด้วยกันอย่างไม่ตีกันแบบนี้แบบนี้เออตีกันอยู่ดี ใบก็คือทิ่มแทงเข้าไปเลยงั้นไม่เป็นไรค่ะ เปลี่ยนต้นไม้ได้เอาเป็นต้นอันนี้ก็แล้วกัน โอเค เลื่อนโต๊ะกลับเข้าไปสวยงาม พรมในห้องนอนเราจะใช้พรมของ Snowy Escape นะคะ เราจะเอาเขามาต่อเป็นผืนใหญ่อะคุณผู้ชมคือต้องเอามาสลับด้านเขาแบบเนี้ยแล้วก็สลับด้านเขาแบบนี้ พอเราวางไปก็จะเป็นเหมือนพรมนุ่มๆที่ได้รับการเตะแล้วเตะอีกเตะแล้วเตะอีกทุบไฟทิ้งนะคะ เปลี่ยนไฟสักนิดสักหน่อย ไฟห้องนอนควรจะเป็นไฟที่ติดผนังเนาะเพราะว่าถ้าเขาปีนขึ้นมาเนี่ยหัวอาจจะโปงได้งั้นเราก็ใช้ไฟกลมๆนะคะใน safe zone ของเราตัวนี้สีเทาแปะลงไปเลย จะไม่ทำอะไรในห้องนอนแล้วสัญญาเราจะมาทำห้องน้ำกันต่อ พื้นในห้องน้ำเราจะใช้สีครีมครีมของสปาเดย์ผนังเราจะใช้ไม้ตัวนี้เลยนะคะ เรียงเรียงซี่ๆกันเนี่ยของสปาเดย์สวยค่ะ บริเวณอาบน้ำเราจะตีผนังขึ้นมาแบบนี้หนึ่งกรุ๊ปแล้วก็เลือกหน้าต่างนะคะ อันนี้เป็นหน้าต่างจากของ Get Together นะ เอามาแปะไว้แบบนี้เป็นการพรางตาไปในตัวค่ะ ต่อไปเราจะหยิบรั้วนะคะ เทปตัวนี้เราจะเอามาตีปิดแยกห้องแบบนี้เลย จับพื้นห้องด้านใน ย่อลงไปหนึ่งระดับ ตีเทปตรงนี้ทิ้งไป โรยพื้นกรวดสีขาว ตัวก๊อกน้ำเราก็จะใช้จากของ Dream Home เลยเนาะชักโครกเนี่ยออมคิดว่าอาจจะต้องเปลี่ยนนะของสปาเดย์ไม่ใช่ไม่สวยนะคะ แต่มันมีสีดำเราไม่อยากให้มีความดำเข้ามาอยู่ในบ้านเราเยอะขนาดนั้นนี่ Snowy Escape ค่ะ ชักโครกสุดแสนไฮเทคน่าจะเข้ากับบ้านเรามากกว่า แล้วก็เลือกกระจกด้านหน้าห้องน้ำอยากใช้ของ Dream Home Decorator เนาะมันเข้าเซตกันดีทิชชู่เช็ดตูดสักหนึ่งอัน ฝั่งคันนี้ก็มีผ้าเช็ดมืออีกหนึ่งอัน เติมภาพถ่ายลงไปในห้องน้ำหนึ่งกรุ๊ปแล้วก็เอาผ้าเช็ดตัวนะคะ มาห้อยไว้ใต้ภาพถ่ายแบบนี้เพิ่มความฝดฟื้นด้านบนโถส้วมนะคะ ด้วยดอกส้ม อันนี้แปะลงไปเลย อุ้ยสวยจัดแล้วก็ลบไฟ ไฟในห้องน้ำนะหรือจะใช้จากของ Growing Together ค่ะ เป็นไฟตัวนี้เนาะย่อขนาดลง แล้วก็โซนอาบน้ำเนี่ยเราจะใส่ saucer light ไว้ให้นะคะ เพราะว่าถ้าเอาไฟออกก็สวย เพราะฉะนั้นก็เอาไฟออกสิคะ <laughs> ขั้นสุดท้ายของห้องน้ำก็คือพรมสีขาวๆ เอามาวางไว้บริเวณด้านนี้ อุ้ยด้านในบ้านเสร็จแล้วค่ะ สวยมาก ชอบมา ก ตอนนี้เหลือแค่ด้านนอกแล้วนะ เราเอาตัวตกแต่งตัวนี้ของ Eco Lifestyle นะคะ มาแปะไป แล้วก็มีโต๊ะโชว์ของของ Eco Lifestyle เหมือนกันนะคะ น่ารักมากๆเลย กิจกรรมทำสวนต้องมาแล้วไหมเราทำสวนตามฤดูกาลเนาะ เอาที่เพาะปลูกต่างๆ นี่เอามาวางไว้แบบนี้ ใช้สีที่มันสลับด้านกันนิดๆหน่อยๆ ด้านในตรงนี้ก็มีที่ทิ้งขยะไว้สักหนึ่งอันเผื่ออยากปลูกดอกไม้ก็มาปลูกบริเวณนี้อีกนิดหน่อย เติมต้นไม้ในกระถางของ Jungle Adventure ลงไป ข้างๆบันไดตรงนี้นะคะ จะเอาตัวที่เป็นไม้เลื้อยของ High School Years มาแปะไว้ เว้นหน้าต่างไว้เนอะเผื่อแบบว่าเอออยากมองวิวออกมาข้างนอก แล้วก็เอาไปแปะด้านในแบบนี้ อยากจะเติมไฟที่ห้อยลงมาจากผนัง แล้วก็มีผักๆนี่ของ Holidays นะคะ แปะลงไปตรงกลางแบบนี้ กลางหรือเปล่า คิดว่าน่าจะกลางนะ <laughs> เป็นคนตาถั่วค่ะ ขนาดมีกริดยังงงเลยค่ะ อุ๊ย น่ารักจัดๆเลยอ่ะ ด้านหน้าบ้านตรงนี้แป๊บนึงนะ เราไม่ถูกใจอะไรรู้ป่ะตอนเนี้ยสีบันไดค่ะ อยากจะให้มันเป็นสีแบบไม้อ่อนๆแบบนี้ เออ ถูกต้องที่สุดหน้าบ้าน กระถางอันนี้ของ Eco Lifestyle ก็คือสวยมาก ด้านหน้าประตู โอ้โห ขึ้นบ้านมาแล้วเจอแบบนี้ สวยนะ ว่าไม่ได้ หมุนประตูนิดนึงนะคะ เพราะว่าคิดว่าลูกบิดอยู่ฝั่งเนี้ยแล้วมันจะสวยกว่า ต่อไปเราจะไปที่ไฟแปะผนัง Growing Together เท่านั้นเลยนะโมเมนต์นี้แปะลงไปตรงนี้ บริเวณชั้นสองเนี่ย อยากจะให้เป็นที่ชิล เป็นที่ hang out อาจจะมีตัว bar grill อันนี้ของ Desert Lux Kit นะคะ เอามาแปะไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาต้นไม้ Jungle Adventure นะ มันเข้ากันอะคุณผู้ชม Jungle Desert Eco มันดูแบบโอ้โหน่ารักจ้า ในส่วนของใต้ร่มหลังคาตรงนั้นนะ เราจะเอาเก้าอี้นะคะ ให้เขามาเหมือนแบบว่านั่งชิลๆกันด้านบนน่ะ เพราะว่าคนบ้านนี้เขาที่แคบมาก อาจจะแบบว่าแออัดจากข้างล่างก็มาแออัดข้างบนกันต่อได้นะคะ ประเด็นคือลืมอะไรรู้ไหม ลืมคอมพิวเตอร์ค่ะทุกคน <laughs> แปลว่าบริเวณด้านบนตรงนี้นะคะ เราจะมีเทียนไว้บนโต๊ะแบบนี้หนึ่ง แล้วเราก็จะมีแล็ปท็อปค่ะ ไว้ให้เขาทำงาน เออ ให้เทียนมันเผาแล็ปท็อปไปเลย แต่งบ้านยากมาก เพราะว่าหลังคามันชะงอนแงนออนแอนออกมาแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรหมีมีสู้ค่ะ ด้านหลังตรงนั้นจะต้องมีผักเพิ่ม นี่ผักจาก Spa Day เอามาขยายนะคะ แล้วก็เข้ากระถางเข้า เอ่อ เอ๊ะ สีทำไมมัน เอ๊ะ สี เอ่อ เอากระถางอยู่แบบนี้ไปเลยค่ะ และด้านหลังตรงเนี้ยที่มันมีที่ว่างนะคะ เราอยากจะเอาตัวรางม่านของ Desert Lux Kit มาเหมือนเดิม คือแบบอยากให้มัน functional ด้วยอะแล้วก็เอาที่วัดความสูงเนาะของ Dream Home Decorator มาวางใช่ไหม สิ่งที่อยากให้เพิ่มกับพวกเขาอะก็คือหนังสือค่ะคุณผู้ชม อาจจะมีหนังสือเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ เอาหนังสือมาวางไว้บนชั้น อุ๊ย สวยนะว่าไม่ได้ แต่ขาด string light ค่ะคุณผู้ชม อยากได้อยากได้มากๆ ถ้าเป็นของ Little Camper เนี่ยเขาจะเป็นไฟตัวนี้ค่ะ ที่เราจะต้องมากด Control เก้า ขึ้นมาเอง ซึ่งดีไหมมันก็ดีนะ แต่เราอ่ะมีแพ็คเสริม Toddler Stuff Pack มั้งเขาจะมาเป็นแท่งแบบนี้เลยค่ะ ให้เรากดย่อเขานะคะ ย่อสักสองขนาดแบบนี้เนาะ แล้วก็เอาตัวด้ามจับของเขาเนี่ย ตัวแท่งเสาอะเอามาซ่อนไว้ในเสาอีกทีนึง หลังจากนั้นกด Control เก้า ขึ้นมา เราก็จะได้ไฟห้อยที่ ไขว้กันไปไขว้กันมาแบบนี้ยังไม่พอนะคะ เราจะไปเอาไฟที่ห้อยกับผนังเนี่ยค่ะคุณผู้ชม เอามาห้อยไว้ด้านนี้ด้วยเติมเต็มพื้นที่ไปเนาะบ้านขนาดห้าคูณสิบอยู่กันสี่คนออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเด้งดึงนิดๆหน่อยๆนะคะเพราะว่าด้านบนเนี่ยมีการเล่นลูกเล่นของหลังคาอะไรแบบนี้ไปนำซิมมา play test กันดีกว่ามาถึงในเวลากลางค่ำกลางคืนลืมอะไรรู้เปล่าลืมตู้ไปรษณีย์ <laughs> ลืมจนได้ตู้ไปรษณีย์ของบ้านเราแล้วว่าอันเนี้ยน่าจะเข้านะเอามาแปะไว้ด้านนั้นเลยโอ้โหพอดีเดะเหมือนรู้ว่าลืมอะไรแล้ว terrain หายหมด <laughs> ไม่จริงฉันต้องพ่น terrain ใหม่เหรอเนี่ยวิธีแก้นะคะคุณผู้ชมฟังดีๆนะคะมีวิธีแก้ค่ะก็คือหลังจากที่เราสร้างบ้านเสร็จแล้วให้เรา save เข้าแกลเลอรี่หรือว่าเข้า library ของเราให้เสร็จแล้วเราอะมา test บ้านใช่ไหมพอเรา test บ้านถ้า terrain หายเราก็แค่โหลดบ้านหลังนั้นที่มี terrain ลงมาค่ะแต่จริงๆเราไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้นะคะแต่ที่เราต้องทำเพราะอะไรคะเพราะเกมมัน bug นะคะเราก็เป็นนักแก้ปัญหาท่านหนึ่งพูดไปเถอะทำ terrain ไปด้วยเราก็ได้ไม่เหมือนเดิม <laughs> ถ้ามาในเวลากลางค่ำกลางคืนแบบนี้ก็ดีค่ะจะได้รู้ว่าบ้านเราเนี่ยมันไม่กุ๊กกูนะโซนด้านนอกอ่ะมันมันก็มีอะไรให้ทำนะสิ่งที่อยากจะให้ play test ก่อนเลยในเวลากลางค่ำกลางคืนมา play test เตียงแต่ละตัวเลยค่ะคุณหมีมีตัวแรกนอนได้ตัวที่สองก็นอนได้ชั้นบนตัวแรกขึ้นมาได้ชั้นบนตัวที่สองก็ปีนขึ้นมาได้ห้องนอนผ่านฉลุยห้องต่อไปก็คือห้องน้ำค่ะเข้ามาชิงช่องก่อนเร็วเดินเข้ามาชิงช่องได้ล้างมือได้ต่อไปค่ะให้อาบน้ำเลยค่ะแล้วก็เข้ามาอาบน้ำได้เช่นกันต่อไปเราจะให้คุณหมีมิซิมช่วยมาเปิดตู้เย็นแล้วก็ทำกับข้าวให้พวกเรากินในค่ำคืนนี้กันหน่อยค่ะเปิดตู้เย็นมาได้เตรียมเตรียมข้าวบน <laughs> แล้วที่เว้นไว้ข้างๆตู้เย็นทำไมแกไม่เอาไปสับวะแล้วแล้วทำไมต้องมาสับบนเออซิงน้ำอันนี้วะเนี่ยอ่ะทำเสร็จแล้วมาเทในหม้อนี้ได้นะคะอ่ะเดินไปนั่งกินให้ดูหน่อยจะนั่งไหนจ๊ะคุณพี่ว้ายคุณพี่นั่งตรงนี้ได้เหรอคะเออกินแล้วไฟออกปากไปเลยต่อไปค่ะคุณพี่คุณพี่ช่วยไปนั่งเก้าอี้ตัวนั้นนั่งได้บอนั่งได้ทีนี้มาล้างจานให้ดูหน่อยค่ะมิมีจะต้องไปเทขยะนอกบ้านว้ายลืมขยะด้านในบ้านด้วยอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งไปบอกใครนะทันไหมอ่ะ <laughs> เหมือนจะไม่ทันลืมก็เติมสิคะก็แก้ปัญหากันไปค่ะคุณผู้ชมนี่เอาขยะมาวางไว้ข้างๆเก้าอี้ตัวนี้รู้สึกแปลกๆอ่ะถ้ามีขยะอยู่ข้างๆเก้าอี้อ่ะเอาขยะมาวางไว้ด้านนี้ได้ปะเอ่อมานั่งตรงนี้ค่ะคุณหมีมีแล้วก็ลองมา Channel Surf นั่งดูทีวีแล้วก็ทำได้แน่นอนเก้าอี้นี้นั่งได้ไหมอ่ะอยากรู้อ่ะอ่านั่งได้จะนั่งให้ด้านหน้าบ้านก็ส่องกระจกได้โอเค functional นะคะด้านในบ้านตื่นนอนแล้วลองมาตกปลาสิว่าเขาจะเดินมาตกปลาได้ไหมอุ้ยตกได้จริงเหรอหูเจ๋งอ๋อแต่บ่อมันเล็กไปมันก็เลยต้องเหวี่ยงเบ็ดไปประมาณนั้นเนาะหุยดีอะมีที่ให้ตกปลาด้วยด้านนอกบ้านยามเช้าก็โอ้โหสวยว่ะคุณผู้ชมทีนี้อยากรู้ว่าจะขึ้นไปนั่งเก้าอี้ตัวนั้นได้หรือเปล่าเขาก็เดินขึ้นบันไดมาดูเหมือนจะได้นะคะเข้าไปนั่งอุ๊ยนั่งได้แปลว่าเล่นคอมพิวเตอร์ได้แน่นอนใช่จริงๆแล้วต่อไปจะหยิบหนังสือมาอ่านได้ไหมมิมิซิมเดินมาหยิบหนังสือแล้วก็นั่งอ่านทับคอมพิวเตอร์ไปเลยได้นะคะเพราะนี่คือโลกของการ บี บี move objects on สนุกจังเลย เกมอะไรคะเนี่ยเออหยิบมาอ่านไม่พักเลยพอแล้วไม่มี และนี่ก็คือบ้านที่เหมือนจะ eco อยู่กลางป่า ไม่รู้ว่าจะนิยามบ้านนี้ยังไงนะคะ เป็นบ้านที่คุณผู้ชมขอมาขนาดห้าคูณสิบและสามารถอยู่ด้วยกันได้ถึงสี่ตัว อาจจะแย่งห้องน้ำกันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ คนเราต้องรู้จักแบ่งปันนะคะ <laughs> คนขออะไรแบบนี้มาเยอะมาก แล้วก็กำลังค่อยๆไล่เรื่องหาทำไปเนาะบ้านหลังนี้เราชอบนะ หลังๆเราสร้างแต่สีดำอะไรอย่างเงี้ยเยอะใช่ปะก็เลยอยากจะมาทำสีขาวๆแล้วก็ไม้อ่อนๆ อยากรู้ไหมคะ ว่าถ้าเราเปิด ReShade แล้วบ้านนี้ มันจะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย โห สวยมากเลยนะ ขอบคุณคนขอมากๆเลยนะคะ มันท้าทายมากๆ และเราก็เป็นคนที่ชอบเล่นกับระบบเกมอยู่แล้วด้วยคำขอตอนนี้น่าจะประมาณ ห้าร้อย up นะคะ รอกันหน่อยนะคะ จดไว้เยอะมากเพราะน่าสนใจเยอะมากจริงๆ เจอกันคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย